อันนี้
ใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
พี่นุ้ยครับ มือซอเสียงอีสานในตำนานไหม
เกือบ
เกือบในตำนาน
เกือบก็ก็ถือว่าตำนานอยู่
อยู่อยู่มากี่ปีครับ
อยู่
เอาเอาก่อนก่อน
ปีนี้ปีปีนี้มาปีแรก
ใช่หรือ
<laughs> ไม่พี่อยู่
เอาก็เอาอันนี้ในในในปีแรกในรอบหลายเดือนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่แม่เขาบอกว่าสองปีแม่
เอา
เพราะว่าก็ก็ก็เทียบเทียบฤดูกาลนะก็สองฤดูกาลอ่ะ
จริงจริงๆพี่อยู่จริงๆจริงๆพี่อยู่เสียงอีสานตั้งแต่ปีไหน
ที่ที่ที่หายไป
มีเสน่ห์
ปี
ที่เข้ามา
นะ
ปีห้าสอง
แรกๆเลย
เล่นอย่างเงี้ย
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ห้าสอง
นั่งร้านปีสุดท้าย
อืม
ปีนั้นพี่ยังได้อยู่นั่งร้านอยู่เลยพี่ยังได้ขึ้นนั่งร้านอยู่เลย
อ่าโอ้สมัยนั้น
ขึ้นไปไป พี่ไปตีชิงพี่จำได้พี่ขึ้นไปตีชิงกับเขากับนักดนตรีแกขึ้นไปปาเยอร์ให้ขึ้นไปเล่นแล้วก็ซีซอเนี่ยพี่ไปรับช่วงต่อกับจากมือซอในตำนานของของเสียงอีสานนั่นนั่นคือตำนานจริงๆนะใช่
อืม อ๋อตอนนั้นคนเก่าคนคนเก่าใครคนเก่าคน
พ่อลานหลวงตอนนี้แกแกบวชเป็นหลวงพ่อ
อ๋อ
พี่ไปรับช่วงต่อเพราะแกแกแกเพราะพี่บอกว่าพี่จะเล่นซอต่อจากแกแกรู้สึกแกก็มั่นใจว่าพี่จะไปต่อจากแกได้แกก็เลยวางมือ
เดี๋ยวเอาไม้ดิ
คือตอนนั้นยังไม่ได้ไม่ได้คิดจะเล่นใช่ไหมตอนนั้น
พี่คิดอยู่พี่ชอบพี่อยากเล่น
คิดคิดอยู่ อ่าอ่า
แกก็ให้โอกาสพี่หลวงพ่อลานอ่ะตอนนั้นแก
ไม้นี่จะนัวหน่อย
อ๋อ
เล่นอยู่ตำแหน่งก็คือยังเต็มอยู่คือมือซอมีสองคนตอนนั้นน่ะ
อืม
พี่ก็พ่อลานแกก็ว่าเจ้าก็เอาซอขึ้นมาสีเล่นเด้อตอนล้ำเรื่องเพราะตอนนั้นตอนช่วงคอนเสิร์ตพี่เสียบขนเป็นพนักงานเสียบขนเลยว่าเอาซอมาเล่นเด้อซอเจ้าที่เอามาจากบ้านน่ะพี่พกซอกระโปงเลยนะ
อืม อ๋อตอนนั้นเสียบผลอยู่
<laughs> ซอกะลาน่ะมาจากบ้านน่ะมาไปเลยไม่รู้จะทำอะไรนะพี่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 ชอบเอาเครื่องดนตรีที่ตัวเองเล่นน่ะไปมาด้วย
อืม
แล้วพ่อลานก็บอกว่าช่วงรายการลำน่ะคือมาสีเด้อล่ะมาสีเด้อเจ้ามีความสามารถเดี๋ยวอาจจะได้เด่นต่อพ่อก็เลย
อืมก็คือครูพักรักจำมาเลยแหละ
ครูพระอาจารย์พี่ก็ทำเสียงขึ้นพี่พี่เล่นปีแรกอะสีใส่ลำปีแรกพี่สีไม่เป็นเลย
อ่า
ไปก็ที่ทั่วแดนเลยพอเริ่มเอาไปมาเริ่มจับจุดอยู่เออเออมันมันเริ่มได้
อ๋อว่าอยู่ทำไมพี่นุ้ยเล่นเป็นเก่งด้วย
แล้วทีนี้อะไรต่อ
บ้านหน่อย
พอได้ขึ้นเล่นเออมันก็เล่นมา
แต่ว่าอีต่ำเป็นเลย
เล่นเริ่มเล่นห้าสองห้าสาม
ฟลอ
ปีห้าสี่ห้าห้า
ปานนันติ
พี่เล่นเริ่มเล่นต่อแล้วปีห้าสี่ห้าห้าจนถึงหก
อืม
มันไปอยู่ในสายใด
หกหกสองฤดูกาลหกหนึ่งหกสองพอฤดูกาลหกหกสองหกสามเออพี่ก็ได้แยกย้าย
อ่า แยกย้าย
แยกย้าย
ไม่ได้บอกพี่
แยกย้ายไปทางอื่น
ก็ได้ไปขึ้นที่ไหนนะได้ข่าวว่าไปขึ้นที่รัตนศิลป์เหรอ
อืม จ้ะ
อ่า
ก็ไปอยู่ที่นั่นก็อยู่ฤดูกาลหนึ่งฤดูกาลแรกไปก็เจอโควิดเลยจ้า
อืมใช่ใช่ใช่
เออพอเจอโควิดเออมันก็ได้หยุดตอนเดือนมีนาพี่ใช่ไหมก็หยุดแล้วแล้วก็กลับบ้าน
อืม อืม
บ้านแล้วก็เออฤดูกาลต่อมาก็ไปซ้อมก็พี่ก็กลับไปวงเดิมแหละรัตนศิลป์เพราะเพราะพี่คิดว่าเออไหนๆถ้าไปใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปแก้มือให้มันจบฤดูกาลไปกับเขาให้มันจบฤดูกาลต่อไปอีกพอธันวาเอาโควิดไปอีกแล้วโอ้ตายแล้ว
ครับ
ก็เลย งานที่เคยมีมันก็เลยเลื่อนไปมันก็เลย ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ทิศทาง พี่ก็เลยขอ ว่า ถ้าสมมติจะมีงานเดือนไหนเดือนเมษามีงานเข้ามา ขอขอพักไว้ก่อนได้ไหมผมขอพักปีนี้ พักไว้แค่นี้ก่อนเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาก็ได้พี่ก็ปรึกษาผู้ใหญ่ทางนู้นแล้ว
อืม ครับ
แล้วแล้วก็บอกว่าถ้าผมจะไปทางอื่นได้ไหมเขาบอกว่าได้ไม่เป็นไรมันก็นี่เนาะ
ครับ
มันก็ช่วงนี้มันก็ใครก็ใครเนาะมันก็ต้อง เอาตัวเองให้รอดเลย ก็กลับมาเนี่ยเหมือนมาบ้านนะไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมาที่อื่นก็มาบ้านตัวเอง วิ่งเล่นจน ภาคอีสานเนี่ยทางเป็นสูบ ย่างไปย่างมาอยู่บ้านน้องใส
เออได้ข่าวว่ามาถึงนี่แม่เรียกเรียกตัวเลยเหรอ
อืมไปหาแกมา
ไลฟ์สดนี่ทุกคนก็น่าจะเห็น
ทั้งไลฟ์สดทั้งคลิปอะไรไม่รู้แกก็อัด
อืม
นึกนึกเตรียมกับพี่เล็กพี่เล็กอ่ะพี่เล็กพี่อเล็กนะมือเบสนะ แดนในตำนาน
อืม
ได้เตรียมกันประมาณนั้นได้ซ้อมประมาณสักสองสามรอบอะซ้อมกับกีตาร์ พี่ก็ดีซอแกก็แกก็ดีดกีตาร์กับกีตาร์
อืมแล้วได้เล่นไหมสรุปได้เล่นไหม
แล้วแม่ก็เรียกไปอัดเลยฮะ
ได้เล่นไหมสรุปได้เล่นไหม
เล่น
อัดเหรออัดคลิป
อัดแล้วแต่เนี่ยลงแล้วใน
อ๋อ
เนี่ยแต่ว่าคลิปที่ลง YouTube อะเขาน่าจะไปตัดต่ออยู่
อ๋อครับ
เพราะว่ามันมันหลายเทคแม่แกก็ลงเนื้อได้ไหมตรงนี้แล้วก็หยุดเอาใหม่เอาใหม่
อืม
แต่ใจหัวนะเบื้องหลังแต่ยังหัวแต่ยังหัว
อ่าโอเคพี่แล้วฝากบอกแฟนคลับหน่อย
นี่คืออะไรเนี่ย <laughs> ลงช่องเหรอ
อืม
อ่ะ ไม่มีแฟนคลับที่ไหน มีแต่คนมีแต่แฟนคลับเสียงอีสานไป
อืม
ถ้าจะพูดรวมๆแล้วมันไม่มีไม่มีแฟนคลับที่มีแฟนคลับเสียงอีสานที่เขาติดตามชื่นชอบผลงานเสียงอีสานเพราะภาพรวมที่เราเล่นด้วยกันออกมามันไม่ใช่ดิ่งพวกพี่ถ้าเล่นออกมาปุ๊บมันเป็นทีมออกมา
อืม อืม
มันค่อยจะส่ง นักดนตรีนักร้องทุกอย่าง นั่นแหละ
ครับ
แฟนคลับเสียงอีสานเขาเขาจำพี่ได้ไง
อืมครับ
ถึงพี่จะหายไปเขาก็บางคนก็ถามถึงเนี่ย
อืมถามหาจริง
พี่ก็กลับมาละกลับมาละ
ครับ